ถนัดอะไร <laughs> ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าให้เลือกนะส่วนใหญ่ก็จะเลือกนั่ง <laughs> อันนี้ ถ้าเลือกนั่งเนี่ยมันก็ค่อนข้างหมิ่นเหม่เพราะว่า ส่วนใหญ่เวลานั่งเนี่ยนะ ที่เข้าใจว่าสงบแท้จริงแล้วเคลิ้ม <laughs> นี่นะเป็นอย่างนี้นะ ที่ว่าสงบมักจะเคลิ้มหรือไม่ก็นั่งเข้มงวดกับตัวเองเคร่งเครียดอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนั่งเนี่ย เวลาถ้าเพ่งไปแล้วเนี่ยนะ มันหายยากเหมือนกันนะถ้าไม่รู้หลัก หายยาก แต่ถ้าเดินจงกรมเนี่ย ความที่มันมีการเคลื่อนไหวของร่างกาย ไม่หยุดนิ่ง หรือหยุดก็หยุดเป็น หัวทาง ท้ายทางประมาณนี้ ก็ มันโดยส่วนใหญ่คือเป็นความเคลื่อนไหว แล้วก็ ความรับรู้มันจะเปลี่ยน เวลาเราเดินไปนะสภาพแวดล้อมจะไม่คงที่ มุมมองอะไรมันจะเปลี่ยนการรับรู้อะไรจะเปลี่ยนประมาณนี้และส่วนใหญ่เวลาเดินถ้าเดิน ที่โล่งแจ้งได้ยิ่งดีมากนะ เหมือนความรับรู้มัน จะชัดเจน ถ้าอยู่ในที่แคบๆบางทีอยู่ในห้องอยู่ในอะไรเนี่ยมันความรับรู้มันไม่ค่อยแปลก แต่ถ้าอยู่ข้างนอกเนี่ยความรับรู้จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆมีลมพัดมีนกร้องประมาณนี้นะ คือไอ้ความ มีสิ่งต่างๆมากระทบที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย มันทำให้เราคล่องแคล่วนะจิตใจมันจะคล่องแคล่วรับรู้อะไร ได้ว่องไว ทำให้ไม่จมแช่อยู่กับอะไร แล้วก็ด้วยความที่มันเปลี่ยนแปลงเร็ว เห็นจิตมันทำงานบางทีก็จะเห็นจิตมันแสดงไตรลักษณ์ข้อสำคัญคือเป็นอนัตตา หรือเห็นว่ามัน เดี๋ยวก็ไปทางนู้นเดี๋ยวก็ไปทางนี้รู้ทันก็ดับไปเห็นมันเกิดดับอย่างนี้นะ อย่างนี้ก็ได้ด้วย คือ ถ้าจะให้เลือก ตามใจของเรา มันก็เสี่ยงว่ามันจะ อยากสบาย <laughs> ให้เลือกว่าเลือกได้เลยจะนั่งหรือจะเดินจงกรม จะเอานั่งอย่างเดียว เอาเลือกเอาสักอย่างหนึ่งเอาอย่างเดียวเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเอางั้นเอานั่ง <laughs> นั้นเลือกตามใจเรา เราแน่ใจแค่ไหนว่าเราจะเลือกด้วยปราศจากอคติ <laughs> นั้นถ้าเราจะทำให้มันครบ ทุกๆอิริยาบถได้ไหมนะยืนเดินนั่งนอนอะไรนะมันก็แต่ว่ามันก็เน้นอยู่แค่เพียง นั่งกับเดินนะ ส่วนนอนเนี่ยเอาไว้ตอนจะนอนจริงๆนะ ส่วนยืนก็เอาไว้สลับตอนเดินที่ว่าถึง ยืนก่อนจะเดินพอเดิน